สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
อันนี้เป็นบอนสีนะคะที่เราสั่งมา เราจะมาแกะดูค่ะ สั่งบอนสีมานะคะ ผู้รับถูกต้อง เราต้องดูชื่อผู้รับให้ดีนะคะ สิ่งที่ได้บอนสีสวยๆของเรานี่นะคะ บรรจงตัดเลยนะคะเนี่ย <laughs> เออ อันนี้บอนสีชื่อนางไหมนะคะ <laughs> นี่ สิ่งที่ได้ <laughs> นี่นะคะ มีใบอยู่ใบหนึ่ง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามร้อยกว่าบาทต้นนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะแกะข้างในให้เพื่อนๆดูกัน สักครู่นะคะ แกะดูข้างในก่อน ต้นนี้สามร้อยกว่าบาทนะคะ ต้นนี้ <laughs> เราต้องเอาเขาออกอย่างทะนุถนอม อ้าย <laughs> โอ้ นี่นะคะ ต้นละสามร้อยกว่าบาทนะคะ บอนสี อ่ะ เทียบกับฝ่ามือผู้หญิง ตัวเล็กๆคนหนึ่ง ช่างใหญ่อะไรขนาดนี้ <laughs> โอ้ สามร้อยกว่าบาทของฉัน แต่ก็รู้สึกจะมีไอ้เจ้าก้อนนี้มานะคะ ไอ้เจ้าก้อน <laughs> เขาเรียกหัวบอนสีนะคะเนี่ย นี่ มันก็มีรากมาแล้วนะคะ อาจจะเปื้อนหน่อยนะคะ แต่อยากแกะให้เพื่อนๆดูเลย นี่แกะเลยดีกว่า เขาอาจจะแถม อันนี้อาจจะเป็นตัวที่เรา เราซื้อ แล้วอันตัวนี้เขาอาจจะแถมให้เราก็ได้ คิดในแง่ดีนะคะ บอนสีต้นนี้ชื่อนางไหมนะคะ นี่ <laughs> อันนี้รีวิวแกะกล่องบอนให้ดูก่อนนะคะ ว่า สามร้อย กว่าบาทซื้อบอนผ่านอินเทอร์เน็ตได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ก้อนนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ อาจจะเป็นหัวบอน อันนี้ อยู่กับสวนอยู่กับต้นไม้ดอกไม้ มืออาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ โอ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ <laughs> นี่นะคะ หัวนี้ไม่แน่ใจว่าคือหัวอะไร แต่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ใหญ่กว่าต้นบอนที่เราสั่งมาอีก นี่ อันนี้คือรีวิวนะคะ สามร้อย กว่าบาท อ่ะ เอาเจ้าต้นนี้ด้วย <laughs> ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ สามร้อย กว่าบาทนะคะ อันนี้สิ่งที่เราอยากได้กับสิ่งที่เขาส่งมาจริงนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาลงปลูกดีกว่านะคะ เผื่อเขาโตขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการจัดการกับหัวบอนอันนี้ต่อไปนะคะ นี่ ส่วนไอ้เจ้าต้นเล็กๆเนี่ยเราก็จะเอาไปปลูกก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ